วันนี้พามาทำความรู้จักกับต้นไม้ที่บ้านยายนะคะ เป็นไม้เครือนะคะ วันนี้เป็นไม้เครือค่ะ เพื่อนๆเป็นไม้พลูงาช้างนะคะ ดูนะคะ เพื่อนๆพลูงาช้างดูใบนะคะ อันนี้เป็นต้นโตแล้วนะคะ ต้นนี้เป็นต้นโตแล้วนะคะ ดูใบดูลักษณะไม้มงคลสวยงามนะคะ เพื่อนๆวันนี้ไม้มงคลสวยงามกับพลูงาช้างค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เป็นไม้ประดับนี่เป็นต้นเล็กของเขานะคะ เป็นต้นเล็กดูนะคะ ปลูกประดับบนโต๊ะทำงานก็ได้ ปลูกประดับขึ้นกับเครือไม้เสาไม้ก็ได้ค่ะ ดูนะคะ เป็นพลูงาช้างนะคะ ใบจะเรียวแหลมยาว สีขาวปนเหลืองนิดๆนะคะ แต่จะเรียวยาวข้อแตกต่างของพลูงาช้างกับพลูต้นอื่นนะคะ ดูค่ะยายให้ดูลักษณะใบนะคะ ดูใบของเขาสีขาวเรียวเล็กนะคะ จะมีสีเหลืองปนนิดหน่อยแต่น้อยกว่านะคะ ดูนะคะ เป็นพลูงาช้างนะคะ ดูยายอธิบายบอกแล้วนะคะ และยายก็จะพาไปทำความรู้จักกับพลูต้นอื่นนะคะ ดูข้อแตกต่างของพลูงาช้างนะคะ เพราะว่ามีต้นที่มีลักษณะคล้ายกัน ข้อแตกต่างของพลูงาช้างจะมีปลายแหลมยาว ดูนะคะ ใบยาวกว่านิดหน่อยดูนะคะ เพื่อนๆนี่คือพลูงาช้างต้นเล็ก เราสามารถปลูกในน้ำก็ได้ หรือว่าปลูกใส่กระถางดอกไม้วางบนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ เป็นพลูงาช้างค่ะเพื่อนๆ สวยงดงามกับใบสีสันที่ประดับบ้านเรือนนะคะ ดูค่ะ ไม้สวยไม้งามกับพลูงาช้างพลูเครือนะคะ เป็นไม้ที่สวยงามอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ยายปลูกประดับต้นไม้ยาย อันนี้เป็นพลูแอปเปิลนะคะ เพื่อนๆพลูแอปเปิลค่ะ สวยงดงามกับพลูแอปเปิลจะออกเหลืองใบป้อมนะคะพลูแอปเปิลจะเหมือนกันกับพลูงาช้าง แต่แตกต่างกันตรงที่ลักษณะใบอ้วนป้อมนะคะพลูแอปเปิลใบอ้วนป้อม ดูนะคะ แตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่พลูแอปเปิลจะมีสีเหลืองมากกว่าสีขาวนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ยายเอาข้อแตกต่างของพลูสองอย่างมาให้ชมนะคะ เหมือนกันลักษณะเหมือนกันแต่แตกต่างตรงที่มีใบป้อมกับใบยาวนะคะ เพื่อนๆสวยงดงามเหมือนกันค่ะ ถ้าปลูกใส่ขึ้นกับต้นไม้จะยิ่งสวย เพราะว่าเขามีรากมีใบที่ดูดอาหารจากต้นไม้ก็ทำให้ใบของเขาโตอ้วนสวยดูนะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยงามอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่คือพลูแอปเปิลนะคะ เพื่อนๆพลูแอปเปิลสวยค่ะดูค่ะ ปลูกในกระถางนี่เป็นต้นเล็กของเขานะคะ ใบจะป้อมกว่ากันค่ะ เพื่อนๆดู ดูค่ะยายเอาข้อเปรียบเทียบแตกต่างให้เพื่อนๆได้ชม ว่าอันไหนว่าต้นไหนชื่อพลูแอปเปิลว่าต้นไหนพลูงาช้างนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ สวยงดงามกับต้นไม้ประดับที่บ้านยายนะคะ เพื่อนๆก็หามาปลูกได้เลยนะคะ สวยงดงามประดับบ้านได้สวยงดงามอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ปลูกเลี้ยงในกระถางก็ได้ ปลูกเลี้ยงในน้ำก็ได้